สวัสดีครับผมช่างเล็กพีวันนะครับสำหรับคำถามเมื่อสักครู่นี้เป็นคำถามที่ที่ดีมากนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ เนื่องจากว่า รถ toyota นะครับ Fortuner ซีรีส์เครื่องตัว ห้าเจ็ดศูนย์สองสอง ตัวนี้นะครับ ในเมื่อต่อสาย AV IN เสร็จแล้วนะฮะ ถ้าต่อแบบถูกต้องนะครับก็จะโชว์เมนูคำว่า AV IN นะครับเห็นไหมฮะ AV IN ยู เอส บี อ่า Bluetooth เอฟ เอ็ม นะฮะ วันนี้ผมเลือกใช้กล่องดิจิตอล ของ SATVIEW นะครับ นี่นะฮะ ก็เราก็มาลองใช้กันดูนะครับ นะครับแต่ในกรณีที่ลูกค้าท่านใดที่ไปซื้อสายมาจากข้างนอกนะครับเป็นสายที่ลอกเลียนแบบ นะที่ไม่ได้ซื้อมาจาก พี วัน เนี่ยจะไม่โชว์คำว่า เอ วี นะฮะ เป็นแค่สายเลียนแบบเฉยๆ โอเคครับ ปัญหาที่สองนะครับก็เกิดจาก เครื่องรุ่นนี้นะฮะก็มีตั้งแต่ สามสิบโมเดลขึ้นไปนะฮะที่มีหน้าตาแบบนี้แล้วท่านจะแน่ใจได้ไงว่าสายที่ท่านซื้อมาสามารถที่จะใช้กับรุ่น วิทยุของของท่านได้ครับสำหรับสายของวิทยุของ Toyota นะฮะเรามีมากกว่าสิบห้ารุ่นนะครับก็มาชมกันที่ พี วัน ได้นะครับ เมื่อสักครู่ก็ได้ไปดู วิทยุที่ในรถแล้วนะฮะก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำสายสักสองตัวอย่างนะครับก็ สายวิทยุ เอ วี ใน วี ก็จะมีแบบนี่คือหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็นี่ก็คืออีกหนึ่งชุด โดยสายนี้ก็มีตั้งแต่สี่พินหกพินแปดพินถึงยี่สิบแปดพินนะครับซื้อของทุกครั้งเพื่อให้เกิดความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ก็ต้องซื้อจาก พี วัน เท่านั้นครับ ในเมื่อสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ทุกครั้งนะครับถ้าเกิดว่านำไปใช้งานจริงไม่ได้ก็สามารถที่จะคืนมาที่ พี วัน ได้ครับ เลือกชมผลิตภัณฑ์ของ พี วัน ทุกครั้งก็สามารถที่โทรเข้ามา ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า นะครับหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท พี วัน car audio ดอท คอม ครับ